ถ้าหากว่ามันจะมีรถสักคันนะคะที่เปลี่ยนทุกๆการเดินทางของคุณเนี่ยให้มันมีความพิเศษ มีออปชันที่เต็มเปี่ยมมีสมรรถนะที่โดนใจขึ้นมาทันทีนะคะ แล้วที่สำคัญคืองบประมาณของเขาเนี่ยไม่แรงจนแบบว่ากระเป๋าฉีกนะคะ รถคันนั้นเนี่ยอาจจะเป็น GLA 250 AMG Facelift คันนี้นะคะ วันนี้นิ้งจะพาทุกคนเนี่ยมาหาคำตอบกันว่าทำไม GLA 250 AMG ถึงเป็นรถหรูในดวงใจ เรียกว่าเป็นอันดับหนึ่งในใจของคนรุ่นใหม่กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเนงก็มาพร้อมกับรถคันใหม่ที่เรียกว่าเป็นรถยอดนิยมนะแบบเรียกว่ามาเร็วไปเร็วมากๆทุกๆคันนะคะสำหรับ GLA 250 AMG ตัวท็อปคันนี้นะคะ ซึ่งเรียกว่าในหมู่ของคนรุ่นใหม่เนี่ยนิยมมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันมาพร้อมกับออปชันที่เรียกว่าเต็มอะนะคะ สะดวกสบายไปหมดนะคะ แรงม้าทันใจที่เรียกว่าเท่ากับ E-Coupe เลยที่ 211 แรงม้านะคะ แล้วก็ยังมีความฟรุ้งฟริ้งมีชุดแต่งมีอะไรต่างๆ ในขณะที่งบประมาณของเขาเนี่ยคันนี้นะคะอยู่ที่ 1,790,000 บาทเท่านั้นกับเลขไมล์ที่แบบ โอ้ย จุบจิบกรุบกริบแค่ 30,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ใหม่เหมือนยังกับรถใหม่เลยค่ะ วันนี้นะคะนี่จะพาทุกคนเนี่ยมาดูภายนอกก่อนเลยนะคะ ที่ชุดแต่ง AMG Sport Package รอบคัน กับความเป็น Facelift นะคะของเจ้า GLA คันนี้เนี่ยที่เขาจะมีความเปลี่ยนแปลงทั้งในส่วนของไฟหน้าตัวใหม่ กระจังหน้าตัวใหม่นะคะชุดแต่งที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งกันชนหน้าที่ดูซับซ้อนมากขึ้น กันชนท้าย แล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยรอบคันนะคะ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นเลยของความที่เป็นโฉม Facelift มีเส้นที่ลงไปทางด้านล่างนะคะ มีเส้นไฟเบอร์ออปติกด้านบน แล้วก็เหนือเส้นไฟเบอร์ออปติกที่เป็น LED Daylight ที่มันจะติดตลอดเวลาในตอนกลางวันเนี่ย มันก็ยังจะมีจุดๆๆๆอยู่บนแผ่นอะคริลิกตัวนี้ทำให้ดูมีdetail มากขึ้น ภายในดวงโคมก็จะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ พร้อมกับแถบโครเมียมทำให้ดูสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตัว AMG เนี่ยนะคะมีออปชันมากกว่าตัว 200 Urban มากมาย ไม่ว่าจะเป็นส่วนของชุดแต่ง ไม่ว่าจะเป็นส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์คนละบล็อกกันเลยนะคะ ในหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเบนซ์ก็จะใช้เครื่องยนต์เดียวกันแต่ต่างกันที่การปรับจูนแรงม้า เช่น E 200 E 250 นะคะ แต่สำหรับ GLA 200 และ 250 เนี่ยเป็นการใช้เครื่องยนต์ที่เป็นคนละบล็อกกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดแรงม้าที่แตกต่างกันค่อนข้างมากนะคะ นอกจากนั้นภายนอกค่ะในส่วนของล้อแม็กนะคันนี้ยังได้ถึงล้อแม็กขอบ 19 นิ้ว เรียกว่าใหญ่ ๆ เต็มๆซุ้มของความเป็น SUV แล้วก็ซี่ของเขานะคะก็จะเป็นลายซี่ถี่สีดำแล้วก็มีขอบที่เป็นโครเมียมนะคะทำให้เป็นความรู้สึกที่สปอร์ตล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ดูภายนอกนะคะเราก็จะเห็นความพอดีนะคะที่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะของ GLA คันนี้นะคะ เส้นสายของความเป็น SUV ที่รูปทรงของเขาเนี่ยด้านท้ายก็จะเป็นหลังคาสูงท้ายตัดนะคะเป็นทรงแฮชแบ็กนั่นเอง ด้านหลังนะคะก็จะเป็น detail ของชุดแต่ง AMG ที่สวยมากไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายค่ะที่จะเป็นเส้นโครเมียมนะคะเป็น diffuser หลังทางด้านล่างก็จะดูแบบโครเมียมอลังอลังนิดนึงเข้ากันกับตัวเส้นนะคะตัวกัน scratch plate ตัวนี้นะคะตัวมือจับตัวนี้นะคะรวมถึงตัวคิ้วหลังคาเนี่ยมันก็จะเป็นโครเมียมทำให้ดูแบบมี detail ที่เป็นโครเมียมกระจายอยู่ทั่วทั้งคันเลยดูหรูหรานะคะในส่วนของฝาท้ายเนี่ยก็จะใส่ของได้เยอะมากๆตัวกุญแจตัวนี้เนี่ยเราพกติดตัวไว้ได้เลยนะคะเป็นระบบ keyless go เวลาที่เราเปิดฝาท้ายเนี่ยเราก็เพียงแค่เตะเข้าไปเป็นระบบ hand free tailgate ก็เปิดขึ้นมาแล้วก็ใส่นะคะของได้เยอะๆแบบนี้เลยนะคะความที่เขาใส่ของได้เยอะมากแล้วก็ตรงนี้สามารถถอดออกได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นเราพับเบาะหลังลงนะคะแล้วก็ใส่ของเนี่ยยาวๆจากด้านท้ายเนี่ยลงไปจนถึงด้านในได้อีกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยที่ทำให้หลายคนนะตัดสินใจซื้อ GLA ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราต้องการที่จะใส่ของจำนวนมากเนี่ยเราก็คือใส่ไปได้แบบไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยมันจะใส่พอไหมอะไรแบบนี้นะคะแล้วเวลาปิดก็เช่นเดียวกันนะคะก็คือสามารถที่จะเตะแบบ hand free tailgate แบบนี้แล้วก็ ปิดลงมา soft ๆหรือท่านไหนไม่สะดวกเตะก็สามารถที่จะกดปุ่มนะคะแล้วก็ปิดลงมาได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยเช่นเดียวกันค่ะ มาค่ะทุกคนเดี๋ยวนิ้งจะพามาเปิดฝากระโปรงเครื่องดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยถึงเป็นเบนซินนะคะแต่อย่าเรียกว่าเป็นข้อติเลยนะคะเป็นข้อบวกด้วยซ้ำเพราะว่าเบนซินนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อก M270 ค่ะ 2,000 ซีซีนะคะที่ทำแรงม้าได้มากถึง 211 แรงม้าสำหรับรถไซส์ compact คันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือแรงม้าของเขาเนี่ยเท่า E-Coupe นะคะเราก็แรงกว่ารถสปอร์ตเนี่ยหลายๆหลายๆตัวอย่าง CLS นะคะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าตอบสนองนะจิตใจคนรุ่นใหม่ได้แน่นอนคือถึงแม้ว่าแรงบิดเนี่ยเขาจะไปสู้อย่าง CLS เนี่ยไม่ได้นะคะเพราะแรงบิดเขาอยู่ที่350 นิวตันเมตรไม่ได้มากแบบทะลุฟ้าแต่มากเพียงพอเลยกับการที่ทำให้การขับรถคันนี้มันฟินมากๆในทุกๆวันนะคะเปิดห้องเครื่องขึ้นมาให้ดูกันแล้วเนี่ยนะคะกับเครื่องเบนซิน 2,000 ซีซีที่ทำงานร่วมกับเทอร์โบนะคะเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 speed DCT ค่ะซึ่งตัวเกียร์ DCT ตัวนี้จะไม่เหมือนเกียร์เบนซ์ที่ใช้ในรถซีดานนะคะเกียร์ DCT ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเกียร์คลัตช์คู่หมายถึงว่ามีคลัตช์1ชุดสำหรับเกียร์คี่มีคลัตช์1ชุดสำหรับเกียร์คู่นะคะเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะมีคลัตช์อีกชุดหนึ่งที่ไปรอรับคลัตช์ชุดต่อไปนะคะทำให้มีการเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วแบบเร็วมากเวอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งทำให้การขับขี่เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ seamless นะคะไร้รอยต่อไร้การสะดุดเวลาเปลี่ยนเกียร์เนี่ยเราแทบจะไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนเกียร์เลยนั่นเองนะคะแล้วใน body ของเขาเนี่ยก็มีความเนียนกริบมากๆเบนซ์มอเตอร์มอลล์ของเราบอกแล้วนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมรับประกันไมล์แท้ 100% ทุกคันรับประกันด้วยมาตรฐาน ISO 9001 2015 ที่เราได้รับเพียงแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ ก็ body เดิมๆนะคะน็อตสติกเกอร์นะคะ marking โรงงานทั้งหมดนะคะ เดิมทั้งหมดเลย แม้ว่าคุณจะดูรถมือสองไม่เป็น ไม่เคยซื้อรถมือสองหรือแม้แต่เคยซื้อรถมือสองแต่มีประสบการณ์อันเลวร้ายนะคะ ก็สามารถมาเปิดประสบการณ์ใหม่ได้ที่ Benz Motor Mall ของเราค่ะ คราวนี้นะคะเนจะชวนทุกคนเนี่ยมาดูข้างในของ GLA กันค่ะว่านั่งสบายไหมนะคะ สปอร์ตสวยงามขนาดไหน วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลย ก่อนอื่นค่ะ เวลาเราเข้าออกรถเนี่ยด้วยความเป็นออปชัน Keyless Go นะคะ โอ้ เราไปแตะโดนเขานะคะ สามารถที่จะล็อกแบบนี้ง่าย ๆ หรือว่าเปิดนะคะ โดยการสัมผัสที่มือจับด้านใน เราพกกุญแจไว้ในกระเป๋า ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาออกมาเลยนะคะ เปิดประตูกันดีกว่า โอ้โหนะคะ ภายในเนี่ยก็จะเป็นแนวดำแดงที่ดูสปอร์ตสวยงามมากๆนะคะ ตัวเบาะกับตัวพวงมาลัยภายในทั้งหมดเนี่ยจะออกแบบด้วยสีดำนะคะ แล้วก็มีการใช้หนัง Alcantara ซึ่งหนัง Alcantara ของเบนซ์เนี่ยเขาจะเรียกว่า Dinamica Microfiber นะคะ ก็คือเป็นการใช้ตัว หนังนะคะที่มีความหยาบนะคะ นั่งแล้วเกาะนะคะทำให้เราไม่ไหล และเราจะสังเกตว่ารูปทรงของตัว GLA เนี่ยนะคะ ก็จะแตกต่างกับตัวของเบาะซีดานทั่วไปที่มีหัวหมอนแยก แต่ตัวเนี้ยนะคะจะไม่มีหัวหมอนแยกแล้วนะคะ ก็คือติดกันเป็นรูปทรงแบบสปอร์ตยาวเรียวกันไปเลย แล้วก็มีในส่วนของด้ายสีแดงที่เย็บตะเข็บนะคะ ทั้งตลอดทั้งตัวอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปกดปุ่มสตาร์ทพร้อมเหยียบเบรกคันเร่งที่ดูพรีเมียมมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นแป้นเบรกอลูแป้นเบรกโครเมียมแบบของ AMG กันค่ะ ขึ้นมาในรถแล้วนะคะ อย่างแรกที่เราอยากจะทำให้ดูเลยก็คือการกด start เครื่องแล้วก็เปิดหลังคาแก้วให้ดูนะคะ อันนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่ sunroof ค่ะ แต่ว่าเขาจะเรียกว่า panoramic roof ก็คือเป็นหลังคาแก้วที่ยาวไปเลยตั้งแต่ด้านหน้า ไปจนถึงด้านหลังสุดนะคะ เป็นแก้วเต็มทั้งบานเลย คนข้างหลังก็สามารถที่จะชมบรรยากาศได้ด้วยนะคะ เรานั่งอยู่ข้างหน้าก็สบายชิลๆอยู่แล้วนะคะ โอ้โหนะคะ สบายมากๆค่ะ พอแสงลงเนี่ยยิ่งเห็นความเด้งเลยนะคะ โครเมียมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลาย brush อลูมิเนียมนะคะ ดูแบบล้ำสมัยแล้วก็ทนทานต่อการใช้งานช่องแอร์รูปวงกลมต่างๆนะคะ ก็จะเป็น ดีไซน์ที่เป็น generation นี้นะคะส่งสัญญาณถึงความเป็นเรโทรนะคะ ถึงประวัติศาสตร์ของแบรนด์เบนซ์แล้วก็ยังเป็นเส้นสายวงกลมเหมือนกันกับโลโก้นะคะ ดาวสามแฉกของ Mercedes-Benz อีกด้วยนะคะ พวงมาลัยนะคะของโฉม Facelift เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่าแตกต่างจากตัวก่อน Facelift นะคะ เป็นตัวพวงมาลัยรุ่นใหม่ที่เป็นดีไซน์แบบกลมๆนะคะ มีมิติลึกๆแล้วนะคะ ปลายด้านล่างจะเป็นปลายตัดนะคะ แล้วก็มีdetail ของการเย็บด้ายสีแดงนะคะ ตามส่วนต่างๆอีกด้วยนะคะ เปิดมาให้เห็นเลขไมล์กันชัดๆเลย 30,000 กับ 500 กิโลเท่านั้นนะคะ สภาพถึงได้ใหม่เอี่ยมอ่องนะสภาพนะคะ ใหม่เอี่ยมอ่องน่าเป็นเจ้าของอย่างนี้ในราคาเพียงแค่1,700,000กับ 90,000 บาทเท่านั้นนะคะ สีขาวสุดฮิตยอดนิยมจริงค่ะ มาดูรีวิวในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดปิดได้ที่ตัวปุ่มกลางคอนโซล แล้วก็ควบคุมได้ที่ปุ่มหมุนๆนะคะ Command Controller ตัวนี้นะคะ โดยฟังก์ชันการใช้งานของเขาเนี่ยนะคะ ก็จะมีหลายส่วนเลยที่เราสามารถที่จะเลือกใช้งานกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น media นะคะที่เชื่อมต่อนะคะกับมือถือของเรานะคะ Apple CarPlay ได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะบลูทูธออกตัวรถนะคะ หรือว่าจะใช้ฟังก์ชันนะคะการตั้งค่า ตัวรถต่างๆนะคะ รวมถึงการตั้งค่าโหมดการขับขี่ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งได้นะคะ ทั้งโหมด Comfort แล้วก็ Eco นะคะ ในส่วนของ Dynamic Select ค่ะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะเลือกแยกกันด้วยนะคะ คือในส่วนของพวงมาลัย Handling เนี่ย เลือกได้ว่าเป็นสปอร์ตหรือ Comfort พวงมาลัยสปอร์ตเนี่ยมันก็จะให้ความรู้สึกคมกว่า grip กว่า หนักกว่า แล้วก็เวลาที่เราเร่งความเร็วมากขึ้น พวงมาลัยจะหนักขึ้นตามตัวรถนะคะ ในขณะที่ตัวโหมด Comfort ของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเน้นความนุ่มเบา เลี้ยวง่าย handle ง่ายนะคะ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยก็ปรับได้แยกกันกับพวงมาลัยค่ะ คือในขณะที่เราอยากได้พวงมาลัยแบบสปอร์ต เราอาจจะอยากได้เครื่องยนต์แบบ Comfort หรือ Eco ประหยัดน้ำมัน ก็คือสามารถที่จะปรับแยกกันได้เลยในโหมด I หรือว่าโหมด Configuration นั่นเองนะคะ ไล่ลงมานะคะ คอนโซลกลางก็จะมีทั้งที่เก็บแก้วน้ำอันใหญ่นะคะ อันเล็ก 2 อันตรงนี้นะคะ มีช่องเก็บเหรียญ สามารถใช้เป็น car charger ได้นะคะ ปรับอุณหภูมิได้แยก 2 ฝั่งแบบ Luxury Climate นะคะ ก็ไม่ต้องตีกันว่าคนไหนร้อนคนไหนหนาวนะคะ ก็ปรับแยกกันได้เลยนะคะ คอนโซลก็สวยงามนะคะ ในคอนโซลเนี่ยนะคะก็ยังจะมีเซตของ MBUX อยู่นะคะ สามารถที่จะเชื่อมต่อนะคะกับตัวรถได้นะคะ แล้วก็มีทั้งสายชาร์จ แล้วก็สายช่องเสียบ Flash USB นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราได้อีกเช่นกันค่ะ ดูข้างหน้ากันไปแล้วนะคะ เรียกว่าออปชัน basic ต่างๆเนี่ยเราก็ข้ามๆไปนะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะ Memory 10 ทิศทาง ปุ่มกด Start นะคะ หรือการปรับต่างๆไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้าง standard ในรถเบนซ์ gen นี้นะคะ เราก็จะไม่ได้ลงลึกไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังอันดีกว่าว่านั่งสบายขนาดไหนนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะของ GLA นะคะ ก็จะเห็นวิวของหลังคาแก้วอย่างชัดเจน ถ้าข้างหน้าเปิดเนี่ย ข้างหลังก็แน่นอนได้ลมได้วิวแน่นอนนะคะเบาะข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกันเลยค่ะดำแดง Alcantara แล้วก็ มีคอนโซลกลางอันนึงซึ่ง สามารถที่จะเปิดช่องนี้แล้วก็ทะลุจากข้างหลังได้นะคะเวลาที่เราต้องการจะเก็บอะไรยาวๆเนี่ยแบบไม้กอล์ฟอะไรต่างๆก็สามารถที่จะทะลุรูนี้ออกมาได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะด้านหลังพับเบาะได้ง่ายดายนะคะเกาะ ตรงไหล่นะคะแล้วก็พับลงมานะคะพับเรียบหมดเลยแล้วก็ใส่ของยาวได้นะคะทำไมเราต้องนั่งแล้วแบบดูลำบากขนาดนี้นะโอเคไม่ต้องให้ขาไม่ต้องให้นี่ทับขาก็ได้นะคะโอเคทับมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ไปยาวๆเลยนะคะสบายมากๆนั่งฝั่งหนึ่งอย่างนี้แล้วก็นั่งเฝ้าของไปอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะพับหมดเลยแล้วก็ใส่หมดเลยก็ได้นะคะจากข้างหลังเนี่ยเราก็จะมองไปด้านหน้าแล้วก็เห็นถึงความ luxury มากๆของตัวรถนะคะเห็นดีไซน์ของตัวหลังเบาะตรงเนี้ยซึ่งเขาใส่มาเป็นโครเมียมนะคะดูสปอร์ตเห็นรูปทรงนะคะ silhouette ของตัวเบาะแล้วแบบโอ้โห สปอร์ตสวยงามมากๆน่าใช้สุดๆไปเลยนะคะ ใครที่พร้อมแล้วนะคะที่จะเปลี่ยนทุกๆการเดินทางทุกๆวันเนี่ยให้มีความหรูหรา มีสมรรถนะที่เร้าใจแล้วก็มีความปลอดภัยที่ปกป้องชีวิตเราได้มากขึ้นนะคะพร้อมเปลี่ยนเป็น GLA 250 AMG ตัวท็อปแล้วเนี่ยก็โทรมาหาที่ Benz Motor Mall ได้เลยค่ะที่ 092-924-5641 นะคะและถ้าหากคุณกำลังจะซื้อเบนซ์มือสองสักคันหนึ่งต้องที่ Benz Motor Mall ของเราเลยเพราะนอกจากเราจะคัดให้คุณแล้วว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไมล์แท้ 100% แน่นอนยังมาพร้อมกับของแถมเต็มๆไม่ว่าจะเป็น warranty ของโชว์รูมเราหรือว่าจะเป็นแพ็กเกจเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะที่ให้ถึง 2 ครั้ง 1 ปีนะคะด้วยน้ำมันเครื่องที่รับรองโดย Mercedes-Benz นำเข้ามาทั้งแกลลอนแบบพรีเมียมสุดๆแพ็กเกจเคลือบแก้วที่ทำให้ก่อนออกรถแล้วก็มีหลังออกรถให้เป็นแพ็กเกจถึง 2 ปีเต็มพร้อมสปาภายในแล้วก็ยังมีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศพร้อมบริการเลขาส่วนตัวให้อีกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพร้อมตัดสินใจโอนจองทางออนไลน์ได้เลยหรือสะดวกมาดูที่โชว์รูมของเรารัชดาภิเษกตรงข้ามศาลอาญารัชดาเราเปิดทุกวันค่ะ 9 โมงถึง 6 โมงเย็นไม่มีวันหยุดยกเว้นวันนักขัตฤกษ์ซึ่งจะแจ้งไว้ทางหน้าเพจอีกทีหนึ่งนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะใครเนาะจะโชคดีได้ GLA สีขาวซึ่งนานๆมาทีคันนี้ไปครองนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ หากอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามหรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะหรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่นๆได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะหากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะกดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะแล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ